สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหยงอยู่ที่ร้าน Yurijin สาขาเอกมัย จะสิ้นเดือนแล้วก็ต้องเอาใจคุณผู้ชายสายอาหารญี่ปุ่นซะหน่อย วันนี้พาคุณเขามาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ กับอาหารกลางวันสไตล์โรงอาหารญี่ปุ่นหรือที่เรียกว่าโชคุโด จะบอกว่าคุ้มมากอะทุกคน เพียงแค่สั่งอาหารจานหลักเริ่มต้นที่ ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะได้ enjoy กับกับข้าวแล้วก็เครื่องเคียงรสมือแม่มากกว่า ยี่สิบ เมนู นอกจากเครื่องเคียงเขาจะอร่อยแล้ว ข้าวแกงกะหรี่เขาก็อร่อยนะคะทุกคน และที่ชอบที่สุดคือ เขามีข้าวธัญพืชให้ด้วยหยงเป็นคนที่ชอบกินข้าวธัญพืชมาก เครื่องเคียงเขาคือละลานตาไปหมดนะสลงสลัดไข่ตรงไข่ตุ๋นผลไม้มาครบ วันนี้หยงสั่งเซตซาซิมิสี่อย่าง สเต็ก pork chop ข้าวหน้าปลาดิบรวม ราคาคือดีมาก ซาซิมิเขาคือสด และที่ touch ใจมาก คือคาราเกะไส้ฟักทองคืออร่อยแบบไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน มันอร่อยมาก คือไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันเป็นแค่ฟักทอง คืออร่อยแสงออกปากมาก ถ้าใครอยากจะมาสัมผัสอาหารสไตล์โชคุโดแบบหยง สามารถมาทานกันได้ที่ร้าน Yurijin ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึงบ่าย สามโมงสาขาเอกมัยเท่านั้นค่ะ คุ้มมากคุ้มสุดๆ รีบมาค่ะทุกคนใครที่มา บี ที เอส นะคะ สามารถลงสถานีเอกมัยแล้วก็ออกประตูหนึ่งได้เลย หรือว่าใครขับรถมาเองสามารถจอดที่โครงการได้เลยจ้า Enjoy นะคะทุกคน